สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะ ท่านผู้ฟังคะเมื่อ ประมาณปีที่แล้วนะคะข่อยเคยนำ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับกัญชากัญชงนะคะมาคุยให้ท่านผู้ฟังได้ฟังถึง ประโยชน์นะคะและโทษของกัญชากัญชงไปแล้วนะคะในช่วงตอนที่มีประกาศในการเอ่อปลดล็อกนะคะ เป็นการปลดล็อกกัญชากัญชงนะคะออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะมาตราเจ็ด นะคะคือรัฐบาลเขาก็ได้ออกเอ่อพระราชบัญญัติฉบับใหม่มานะคะเมื่อปีเอ่อสองห้าหกสี่นะคะแล้วก็มีการปลดล็อกกระท่อมนะคะออกจากบัญชียาเสพติดประเภทห้านะคะด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เขาก็ผลักดันให้กระท่อมเนี่ยนะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย นะคะคือในพระราชบัญญัติฉบับใหม่เนี่ยนะก็จะมีกัญชากัญชงแล้วก็จะมีพืชกระท่อมอีกชนิดนึงนะคะที่ถูก จัดเข้ามาที่อยู่ในบัญชียาเสพติดเช่นเดียวกันนะคะก็ ส่งผลให้ประชาชนนะสามารถที่จะ ปลูกนะแล้วก็จำหน่ายพืชกระท่อมได้อย่างเสรีนะในรูปแบบของสมุนไพร ทีนี้พอหลังจากที่มีการประกาศพระราชบัญญัตินี้ออกมาแล้วนะคะคือกระท่อมเนี่ยถูกปลดล็อกแล้วเนี่ย ก็สังเกตได้ชัดเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีร้านค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆของชาวบ้านทั้งในตัวเมืองทั้งในชุมชนห่างไกลนะคะหรือแม้กระทั่งตามริมทางริมถนนนะก็จะสังเกตเห็นว่ามีคนเนี่ยเอ่อเอากระท่อมมาจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากๆเลยนะคะมีการติดป้ายจำหน่ายกันเรียกว่า เกือบทุกถนนหนทางเลยนะคะแถวบ้านก่อยขนาดเอ่ออยู่ในเมืองนะก็ยังมีป้ายติดจำหน่ายกระท่อมอยู่แถวแถวบ้านเลยนะคะ ทีนี้สาระสำคัญของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ก็คือเขากำหนดให้ผู้ที่ปลูกพืชกระท่อมเนี่ย เอ่อ ไว้ครอบครองเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำกระท่อมเนี้ยมาซื้อขายได้นะคะนำมาบดเคี้ยวเป็น เอ่อเหมือนกับเป็นสมุนไพรก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นอุตสาหกรรมได้ด้วยโดยไม่ต้องขออนุญาต แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ากระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่สามารถที่จะจำหน่ายได้อย่างเสรีทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาก็ยังมีข้อห้าม อยู่เหมือนกันนะในการที่จะ นำกระท่อมเนี่ยไปผสมกับยาเสพติดชนิดอื่นนะคะคือเขาไม่ให้เอากระท่อมไปผสมกับยาเสพติดชนิดอื่นเลยแล้วก็ ห้ามจำหน่ายกระท่อมให้แก่เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ไม่ให้จำหน่ายกับสตรีตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ห้ามขายตามโรงเรียนหรือตามบริเวณวัดนะคะรวมถึงห้ามทำธุรกิจประเภทนำเข้าส่งออกนะคะหรือถ้าถ้าจำเป็นจะต้องจำหน่ายในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมีการขออนุญาตด้วย คือถึงแม้ว่าจะมีกฎข้อห้ามบางกฎเอาไว้เนี่ยนะคะแต่เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่า หลังจากที่มีการเปิดเสรีกระท่อมแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะห้ามให้เยาวชนใช้กระท่อมได้จริงๆนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดนะก็มีการ หลังจากที่มีการปรับพระราชบัญญัติใหม่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีการรายงานเนาะจากคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พบว่ามีการนำกระท่อมเนี่ยไปผสมกับสารเสพติดอื่นๆนะที่ ก็เชื่อว่ามีหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะที่เขาเรียกกันว่าสี่คูณร้อยนะคะ เอ่อแล้วก็มีการจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากโดยเฉพาะในเขตจังหวัด ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะคะ สี่คูณร้อยคืออะไรนะสี่คูณร้อยก็คือเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมหลักแน่นอนค่ะอันแรกเลยก็คือ น้ำต้มใบกระท่อมนะคะเขาก็จะมาผสมกับน้ำอัดลมเช่นน้ำอัดลมประเภทที่เป็นน้ำดำนะคะแล้วก็เอายาแก้ไอใส่เข้าไปซึ่งยาแก้ไอเนี่ยมันมีส่วนผสมของโคดีอีนนะซึ่งมันก็จะทำให้ เอ่อเป็นสารเสพติดชนิดนึงเหมือนกันนะคะคือ เวลากินยาแก้ไอเข้าไปก็จะทำให้เรารู้สึกง่วงง่วงซึมนะคะเราก็มีผสมยากันยุงเข้าไปด้วยทั้งหมดเนี่ยเป็นสูตรเริ่มแรกของที่เขาเรียกกันว่าสี่คูณร้อยนะคะซึ่งเรื่องไอ้สี่คูณร้อยเนี่ยพอผสมกันแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีฤทธิ์ที่จะกระตุ้นประสาททำให้ผู้เสพติดเนี่ยเมาไม้เวลาที่เสพเข้าไปแล้วมันก็เหมือนยาเสพติดชนิดนึงเลยนะคะทำให้เยาวชนเนี่ยติดกันงอมแงมแล้วก็ หลายหลายคนเลยนะเยาวชนก็เสียชีวิตจากการเสพไอ้ตัวสี่คูณร้อยนี้ด้วยนะคะ แล้วจริงๆแล้วเจ้าสี่คูณร้อยเนี่ยมันก็ยังมี เหมือนกับว่าผสมกับสารอื่นๆที่เป็นสารกล่อมประสาทเพิ่มเติมอีกก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยออพอเวลาที่เราปลดล็อกกัญชาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็มีการนำไปผลิตเป็นสารเสพติดประเภทนี้แล้วก็แพร่ระบาดกันในสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะ เอ่อ นอกจากนั้นเนี่ยคือหลังจากที่มีการจำหน่ายกันทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าคือใครเคยอ่านพบตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามข่าวต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีข่าวว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยมีการเสพกระท่อมแล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเสพเข้าไปมากเกินขนาดเนอะกินน้ำกระท่อมเข้าไปแล้วก็อาเจียนเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเอ่อ เรื่องนี้ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็กและเยาวชนมากพอสมควรเลย นะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีข่าวแล้วเร็วๆนี้เลยนะบอกว่ามีพ่อเนี่ยเอาน้ำกระท่อมใส่ขวดนมให้ลูกเล็กๆดื่มเนี่ยเอานี้ก็หนักหนาสาหัสมากเหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งมีข่าวว่ามีหญิงตั้งครรภ์ดื่มน้ำกระท่อมด้วยเนี่ยนะคะคืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เห็นว่าอันนี้มันเกิดโทษจากการที่นำกระท่อมมาใช้ในทางที่ผิดนะคะหรือว่าการที่ผู้ปกครองเนี่ยปล่อยปละละเลยเนาะให้บุตรหลานเนี่ยซื้อกระท่อมมาบริโภคจะเกิดอันตรายต่อร่างกายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ ที่พูดเกริ่นยาวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือวันนี้ก็อยากจะชวนท่านผู้ฟังนะคะมาคุยนะคะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของกระท่อมกันว่ากระท่อมเนี่ยมีเจ้ากระท่อมเนี่ยมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเป็นความรู้เอาไว้นะคะ คือเริ่มต้นจากกระท่อมก่อนตัวพืชกระท่อมเนี่ยนะคะมันก็เป็นพืชเขตร้อนนะคะในแถบบ้านเราเนี่ยเนาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ เป็นไม้ยืนต้นขนาดปานกลางนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งนะลำต้นสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะใบเขาบอกว่าใบของกระท่อมเนี่ยถ้าใครเคยเห็นเนาะจะคล้ายๆใบของกระดังงานะคะส่วนดอกเขาก็จะเป็นดอกกลมโตขนาดเท่าผลเท่าเท่าผลพุทรานะคะแล้วก็มีสีเหลืองอมขาวนะคะแล้วก็เป็นช่อนะคะส่วนใบเนี่ยก็จะเป็นใบเดี่ยวสีเขียวนะคะ เอ่อแผ่นใบก็จะกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะคะ เราพบกระท่อมมากๆเลยในพื้นที่จังหวัดภาคกลางเช่นปทุมธานีแถวแถวอยุธยาแถวอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ เราก็พบมากในป่าธรรมชาติด้วยบริเวณภาคใต้เนอะเช่นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเอ่อตรังสตูลอะไรพวกนี้นะคะรวมถึงพื้นที่ตอนบนของประเทศมาเลเซีย เขาบอกว่ากระท่อมที่พบในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยมีอยู่ สามพันนะคะก็คืออันที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าพันธุ์แตงกวา นะคะอันที่สองก็คือพันธุ์ยักษ์สาใหญ่ แล้วอันที่สามก็คือพันธุ์ก้านแดงนะคะซึ่ง ประเทศไทยทางภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกกระท่อมพวกเนี้ยว่าอีด่างอีแดงนะคะหรือจริงๆแล้วมันก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปในแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ รูปแบบการบริโภคกระท่อมเนี่ยที่เขานิยมกันอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะแบบรูปแบบแรกเลยที่อาจจะแบบง่ายมากที่สุดก็คือเคี้ยวเลยค่ะเคี้ยวใบนะคะการเคี้ยวใบกระท่อมสดๆที่เด่นออกมาจากต้นเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่า สามารถที่จะนำมาเคี้ยวนะคะแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะหรือกาแฟตามเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าดื่มหรือเคี้ยวแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นหรือกาแฟตามเข้าไปเนี่ยกาแฟร้อนๆเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับว่าบรรเทาอาการเหน็ดเหนื่อยได้นะคะทีนี้ เวลาที่คนที่ใช้แรงงานเนาะเขาก็จะนิยมกินลักษณะนี้ละค่ะเอามาเคี้ยวแล้วก็ดื่มทีนี้มันก็พอกินเข้าไปสักพักก็จะเพิ่มปริมาณจาก สองสาม ใบเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด เป็น สิบ ยี่สิบ ใบก็มีนะคะ คือจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเสพติดนะคะยกเว้นว่าถ้าถ้ากินแบบต่อเนื่องทุกวันเลยนะคือกินทุกวันเคี้ยวทุกวันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เสพติดได้แต่ถ้าเกิดนานๆนำมาเคี้ยวทีเพื่อให้เป็นเหมือนยากระสายยารักษาโรคบางอย่างทำให้คลายเอ่อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอันนี้ก็ไม่เกิดปัญหายังไงนะคะ แบบที่สองค่ะคือเอามาต้มนะคะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นน้ำใบกระท่อมนะที่เอามาต้มผสมกับสารตัวอื่นๆนะอย่างเช่นสีคูลอยที่เราพูดกันไปแล้วนะคะมีบางคนถ้าไม่ได้ถ้าต้มเฉยๆก็เอาน้ำกระท่อมเนี่ยมาดื่มกินได้เหมือนกันนะคะหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือแบบที่เขาเอาใบกระท่อมเนี่ยค่ะมาสกัดเป็นผงแล้วก็ นำมาชงละลายน้ำดื่มนะคะอันนี้หรือบางทีเขาก็เป็นผงแล้วก็เอามาบรรจุในแคปซูลเพื่อให้บริโภคง่ายๆด้วยนะคะ มีข้อมูลจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวกระท่อมเองเนี่ยคือถ้าเราสามารถกินสดได้นะคะครั้งละใบสองใบหรือกินร่วมกับหมากพลูนะคะแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นยากระษัยได้เหมือนกันนะคะสูตรน้ำกระท่อมที่ทางอภัยภูเบศรเขานำมาพัฒนาเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าน้ำไทยท่อมไทยน้ำท่อมนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไทยน้ำท่อมนะคะเป็นน้ำกระท่อมที่เรียกว่าบำรุงกำลังนะคะแก้อ่อนเพลียนะคะเขาก็จะเอามาผสมกับพวกกระวานกานพลูนะคะแล้วก็นำมาต้มนะคะแล้วก็สกัดเอามาเรือเวลาที่คนกินเนี่ยก็อาจจะผสมน้ำผึ้งน้ำมะนาวได้ตามใจชอบคือจริงๆแล้วอะถ้ามองถึงสรรพคุณของกระท่อมเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งประโยชน์แล้วก็ทั้งโทษ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะคือในสมัยโบราณเนี่ย คนสมัยโบราณเขาก็จะนำกระท่อมเนี่ยมาใช้เป็นยาสมุนไพรสำหรับนอกจากที่คลายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วเนาะเขาก็ยังนำมา เอ่อเป็นยาที่แก้ท้องเสียได้ด้วยนะคะแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะหรือแม้กระทั่งช่วยลดการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารนะคะแก้ท้องเฟ้อนะคะแล้วก็ช่วยมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้นอนหลับคือเหมือนกับเป็นยาระงับประสาทอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะช่วยทำให้เรามีสมาธิแล้วก็คลายเครียดแล้วก็ นอนหลับได้ง่ายด้วยนะคะ เขาบอกว่าห้าอันดับที่หมอพื้นบ้านใช้ใบกระท่อมมาเป็นยารักษาโรคเนี่ยนะ ที่ มากที่สุดเลยก็คือว่าเอามารักษาโรคท้องร่วงนะคะแล้วก็เอามารักษาโรคเบาหวานนะคะโรคปวดเมื่อยนะโรคแล้วก็รักษาในเรื่องของแก้ไอนะคะขับพยาธิแก้ปวดท้องแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของนอนไม่หลับด้วยนะคะ ประโยชน์ของกระท่อมในมุมมองของยาสมุนไพรรักษาโรคเนี่ยนะก็ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะช่วยรักษาอาการท้องร่วงเบาหวานแก้ปวดเมื่อยแก้ไอขับพยาธินะคะทีนี้เรามาดู ประโยชน์อื่นๆของกระท่อมนะคะมีอะไรอีกบ้างนะคะ เอ่อต่อไปก็คือช่วยเขาบอกช่วยบรรเทาอาการเจ็บเจ็บปวดนะคะอย่างเช่นบางคนมีอาการปวดเอ่อปวด กล้ามเนื้อนะปวดหลังปวดเอวนะคะหรือบางคนอาจจะปวด ในเรื่องของเป็นภาวะโรคเรื้อรังเนี่ยในเรื่องของมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะปวดข้อข้ออักเสบอย่างเงี้ยนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทส่วนกลางเสื่อมเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อกระท่อมก็ช่วยบรรเทาคลายอาการปวดได้ด้วยนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการหลั่งกรดนะคะกรดก็คือบางทีอาจจะแบบบางคนเป็นโรคกระเพาะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการรับประทานอาหารไม่ย่อยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ลดการบีบตัวของลำไส้เล็กก็จะทำให้ ลำไส้ทำงานดีขึ้นเลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะเรื่องของ แก้ท้องเสียท้องร่วง นะคะแล้วก็มีแก้ปวดฟันได้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อ การช่วยในการที่จะทำให้มีสมาธิดีขึ้นระงับประสาทช่วยในการ นอนหลับให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ บางคนเขาบอกว่ากระท่อมเนี่ยทำให้ถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วทำให้ทำงานอึดมากนะคะอึดมากคือแบบอดทนนะคะไม่เหนื่อยนะคะแล้วก็ไม่หิวง่ายนะคะแล้วก็ ช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็บางคนบอกว่าใช้แทน ยา มอร์ฟีนได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วกระท่อมเนี่ยมีความแรงกว่ายามอร์ฟีนถึงสิบเท่าเลยนะคะแล้วก็ประโยชน์อีกอันหนึ่งของกระท่อมก็คือเขาไม่กดมันจะไม่กดระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็ช่วยไม่ให้มีการคลื่นไส้อาเจียน นะคะอันนี้ก็จะใช้ในการบำบัดคนที่เป็นโรคมะเร็งที่มีอาการปวดมากๆนะคะคือใช้แทนมอร์ฟีนได้นะคะ แล้วก็ทำให้กระปรี้กระเป๋าสดชื่นนะอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือไม่รู้ไม่รู้จักหิวเลยนะคะคือทำงานอึดได้ไม่หิวไม่พักเบรกไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าอันนี้คือประโยชน์ข้อใหญ่ๆของมันนะคะทีนี้โทษนะคะโทษของการ กินใบกระท่อมเข้าไปแล้วมีอะไรบ้างนะอันแรกก็คือว่าถ้าใครที่แบบรับประทานกระท่อมเป็นครั้งแรกแบบชีวิตนี้ยังไม่เคยกินเลยแล้วเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย อาจจะมีอาการมึนงงคอแห้งคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะหรือบางคนถ้ากินในปริมาณที่มากเกินไปก็เมาค่ะนะคะก็อาจจะเกิดอาการเมานะมึนงงนะแล้วก็อาจจะเกิดความผิดผิดปกติของกล้ามเนื้อนะอย่างเช่นแบบเอ่อเดินเซนะคะหรืออาจจะไปส่งผลกระทบต่อการเต้นของหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นร่างกายสูบฉีดเลือดเร็วขึ้นซึ่งนี้ก็ไม่ใช่ดีนะคะก็คืออาจจะทำให้หัวใจวายได้เลยเหมือนกันนะคะหรือถ้าเกิดใครที่ใช้ติดต่อกันนานๆเป็นระยะเวลานานๆเลยเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อผิวหนังได้อาจจะแบบทำให้ผิวมีสีเข้มขึ้นนะคะผิวสีคล้ำขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อต่อตัวตัวผิวหนังของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้า ทานใบกระท่อมมากๆเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดพิษ เอ่อเฉียบพลันนะคะทำให้ชักได้ด้วยนะคะหรือเกิดอาการกระวนกระวายหรือแม้กระทั่งประสาทหลอนเห็นภาพหลอนกระสับกระส่ายสับสน แล้วก็ปวดศีรษะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าทำให้ความดันโลหิตสูงนะคะหรือทางตรงกันข้ามเลยเนี่ยเอ่อนอกจากคือเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันว่าประโยชน์ก็คือทำให้กระปี้กระเป๋านะคะทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะแต่โทษของมันก็อาจจะเกิดในทางตรงกันข้ามได้เหมือนกันเช่น ถ้าถ้าทานมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าเสื่องซึมนะคะหรือไม่ก็ก้าวร้าวไปเลยก็ได้ตรงกันข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่อยากอาหารทานมากๆก็จะทำให้เหงื่อออกคันตามผิวหนังปัสสาวะบ่อยนะคะแล้วก็คือเมื่อกี้เนี้ย ช่วยในการ โรคท้องเสียเพราะฉะนั้นถ้ากินมากๆก็จะทำให้ท้องผูกอุจจาระเป็นก้อนนะคะแล้วก็ กินไม่มากทำให้นอนหลับได้กินมากทำให้นอนไม่หลับนะคะเพราะถ้าเกิดในกรณีที่บริโภคเป็นสารเสพติดแล้วนะคะ อันเนี้ยมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันแล้วอันตรายอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าใครที่เสพกระท่อมหรือกินกระท่อมแบบต่อเนื่องกันนานๆจนมีความรู้สึกว่าเราเสพติดแล้ว แล้วพอเราหยุดกระท่อมแบบหยุดเด็ดขาดเลยอย่างเงี้ย อาการที่พบเมื่อหยุดเสพมีอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งคือไม่มีแรงนะคะแล้วก็ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามกระดูกข้อต่างๆบางคนอาจจะมีแขนขากระตุกนะคะแล้วก็อาจจะอ่อนเพลีย มีอารมณ์ซึมเศร้านะคะน้ำมูกน้ำมูกน้ำตาไหลนะหรือ นอนไม่หลับนะคะอุณหภูมิสูงผิดปกตินะคะอาจจะถ่ายเหลวท้องเสียนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอารมณ์ก้าวร้าวนะคะบางคนก็อาจจะแบบเบื่ออาหารหรืออยากอาหารคลื่นไส้อาเจียนนะคะไอมากผิดปกติกระวนกระวายมีความดันสูงแล้วก็ อาจจะรุนแรงที่สุดถึงอาเจียนเป็นเลือดนะคะเขาบอกว่าใครบ้างที่ไม่ควร กินใบกระท่อมเลยนะคะก็ตามที่พระราชบัญญัติบอกไว้ก็คือเอ่อสตรีมีครรภ์นะคะผู้หญิงท้องหรือให้นมบุตรนะคะคนที่มีปัญหาหรือความผิดปกติทางด้านเอ่อหัวใจหรือมีอารมณ์แปรปรวนทางด้านจิตใจพวกที่ติดสุราเรื้อรังแล้วก็เด็กเล็กทั้งหลายนะคะ ทีนี้เราถ้าเราบอกว่าเราก็เห็นคุณประโยชน์ของกระท่อมนะแล้วเราจะบริโภคยังไงที่จะให้ให้มีแต่คุณประโยชน์ไม่มีโทษนะคะเขาบอกว่าวิธีการทานกระท่อมให้ถูกวิธีก็คือว่า ไม่ควรจะทานเกินวันละห้าใบนะคะแล้วก็เวลาที่สมมติเราจะกินแบบเคี้ยวเนาะเคี้ยวสดๆนะคะเป็นเคี้ยวใบสดๆเนี่ยก็คือเขาแนะนำว่าพอเคี้ยวเสร็จแล้วให้คายกากทิ้งนะคะห้ามกลืนกากเข้าไปด้วยเพราะว่าไอ้ตรงกากนี่แหละมันจะเป็นตัวที่มีสารพิษที่มีสารรุนแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ร่างกายเราไม่สามารถที่จะย่อยทั้งใบแล้วก็ก้านกระท่อมได้นะคะก็ มันจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าถุงท่อมถุงท่อมมันก็คือเหมือนกับว่าพอร่างกายเราย่อยพวกกิ่งก้านใบอะไรที่เรากินเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปจุกอยู่ที่ลำไส้แล้วก็เกิดเป็น ถุงหุ้มติดอยู่ที่ผนังลำไส้ก็ทำให้เกิดอาการปวดท้องได้เหมือนกันนะคะ ในทางการแพทย์เนาะโดยเฉพาะแพทย์แผนไทยเนี่ยนะที่เขาเอากระท่อมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยเช่นลดปวดนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆมันจำเป็นจะต้องมีการทำวิจัยเพิ่มเติมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ระบุได้ว่าปริมาณความเข้มข้นของสารสกัดที่ได้จากกระท่อมที่เอามาใช้ในการบำบัดทางด้านการแพทย์เนี่ยมันควรจะเป็นปริมาณเท่าไหร่นะคะที่ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วก็ เอ่อจะควรจะให้ในปริมาณที่เท่าไหร่ที่จะไม่ทำให้เกิดการเสพติดนะคะถ้าใครจำได้นะย้อนกลับไปเมื่อปีเอ่อปีสองพันสิบเก้านะคะปีที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะมันจะมีข่าวที่เผยแพร่ออกมาโอ้ทั่วไปเลยนะทางสื่อต่างๆทั้งโลกในโลกออนไลน์เนี่ยว่าเป็นเป็นเหมือนเอ่อสื่อที่บอกว่า กระท่อมเนี่ยสามารถที่จะต้านโควิด สิบเก้า ได้คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะใช้ใบกระท่อมมาเป็น ตัวยาที่ป้องกันหรือรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะตอนนั้นก็โอ้ยคนก็ตื่นตัวกันมากเลยนะทีนี้ทางทางกรมการแพทย์แผนไทยเขาก็ออกมาประกาศเลยนะคะว่าข่าวตรงนั้นมันเป็นข่าวปลอมนะคะคือจริงๆแล้วมันยังไม่มีการวิจัยที่ยืนยันชัดเจนว่ากระท่อมเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสโควิดนะสิบเก้านะที่มันระบาดกันอยู่นะนอกจากนี้เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วแม้กระทั่งทาง องค์การอาหารและยาของทางประเทศตะวันตกนะคะอย่างสหรัฐเขาก็ออกมาเตือนด้วยเหมือนกันนะว่าการใช้พวกกระท่อมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งเสพติดแล้วก็มันไม่ได้ช่วยในการรักษา เอ่อโรคโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะคะ มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นเร็วๆนี้เหมือนกันนะเมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือว่า เอ่อมีคุณหมอนะเขาออกมาเตือนว่าเดี๋ยวนี้เขาพบว่ามีเด็กวัยรุ่นนะคะตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเอา เอ่อกระท่อมเนี่ยมาต้มเป็นน้ำดื่มนะคะแล้วก็เอ่อเอาใส่ขวดนะคะแล้วก็มีการกรองด้วยกระดาษนะปรากฏว่าพอ ที่พบก็คือว่าพอดื่มเข้าไปมากๆเนี่ยมันจะผลส่งผลเสียต่อไต นะคะ เอ่อเพราะว่ามันจะทำให้ระบบเอ่อไตเนี่ยทำงานผิดปกตินะเขาบอกว่าจริงๆแต่ตอนเนี้ยเขาเจอเด็กวัยรุ่นจำนวนมากเลยนะที่ดื่มน้ำกระท่อมประเภทนี้นะคะแล้วก็เอ่อเกิดอาการผิดปกตินะเช่นเอ่อปัสสาวะสีเข้มเข้มมากนะคะหรือว่าผิวเนี่ยเปลี่ยนสีไปเป็นสีเหลืองนะคะเอ่ออันเนี้ยนอกจากมันส่งผลกระทบต่อไตแล้วทำให้ไตวายเนี่ยมันก็จะทำให้ ตับถูกทำลายเช่นกันนะคะเพราะว่าเอ่อณตอนนี้เขาพบจำนวนวัยรุ่นในต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพเหมือนกันนะคะเอ่อเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆที่ปรากฏว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตับวายไตวายจากการดื่มน้ำกระท่อมเป็นจำนวนมากนะคะวันนี้ก็ก็อันตรายมากๆนะคะจริงๆเป็นเรื่องที่คือถ้าเป็นไปได้อยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาให้ความใส่ใจในเรื่องนี้พอสมควรนะเพราะจริงๆเด็กๆเยาวชนอ่ะแม้กระทั่งพ่อแม่บางคนนะคะก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจกับโทษของกระท่อมเลยนะก็คิดว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรดื่มแล้วมันก็จะทำให้กระชุ่มกระชวยแต่จริงๆอ่ะโทษมันยังมีอีกเยอะมากนะคะที่ ที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะคะ เราสังเกตง่ายๆนะสำหรับอาการของคนที่ติดใบกระท่อมนะคะ คือลักษณะของอาการมันก็จะคล้ายๆกับคนที่ติดยาเสพติดประเภทแอมเฟตามีนทั่วไปนะคะก็คือ เอ่อมีอาการเบื่ออาหารนะคะทำงาน เอ่อได้มากผิดปกตินะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะประสาทถูกกระตุ้นเลยนะแล้วก็ จริงๆแล้วเอ่อมีมีรายงานเหมือนกันนะคะว่าคนที่ติดกระท่อมแล้วเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของอาชญากรรมนะคะหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนคนติดยาเสพติดทั่วไปนั่นแหละเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสติสตังเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคือเวลาที่ติดแล้วก็มึนเมามันก็คือสารเสพติดประเภทหนึ่งนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็เอ่อต้องระมัดระวังกันอย่างมากเลยนะคะสำหรับผู้ปกครองนะที่ดูแลบุตรหลานอยู่นะก็ต้องคอยสอดส่องดูแลว่าลูกๆแอบไปเอ่อเสพยาประเภทกระท่อมนี้มาหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าจะนำกระท่อมมาเอ่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคนะคะอันนี้ก็ อยากแนะนำว่าให้ไปในที่ที่เอ่อเขามีการวิจัยกันแล้วนะคะเอ่อรับประกันกันแล้วไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนไทยหรือโรงพยาบาลต่างๆเอ่อหน่วยงานวิจัยต่างๆที่เขาได้สกัดกระท่อมมาเพื่อช่วยในเรื่องของการรักษาโรคอันนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะคะ โดยสรุปอะค่ะท่านผู้ฟังก็คือว่า จากการที่พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษที่ มีบัญญัติให้ถอดถอนไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงกระท่อมเนี่ยออกจากยาเสพติดประเภทห้าเนี่ยเอ่อมันเป็นการผ่อนปลนนะให้มีการปลูกการจำหน่ายได้แต่จริงๆแล้วมันก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะซึ่งประชาชนเราทั่วๆไปเองก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะระมัดระวังบุตรหลานของตัวเองนะคะไม่ให้เอ่อนำกระท่อมหรือแม้กระทั่งกัญชากัญชงมาใช้ในทางที่ผิดนะคะเพราะไม่งั้นแล้วมันก็จะเกิดโทษต่อชีวิตอันตรายต่อชีวิตมากมายเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะเอ่อ ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์และโทษของกระท่อมให้ฟังกันนะคะก็หวังจะว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะฟังเรื่องอะไรนะคะก็อย่าลืมเขียนมาแนะนำกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ